อ่าสวัสดีครับ ช่องวาดการ์ตูนกันเถอะมาอีกแล้วนะครับ กับช่วงเวลาของการตอบคอมเมนต์นะครับ วันนี้มาตอบเร็วนิดนึง ซึ่งควรจะตอบเร็วแบบนี้แหละ เพราะปกติตอบดึกนะครับ น้องอัมพรชาแนลนะครับ ขาประจำของเรา มาหาเสียงนะครับ ใครอยากได้หน้ากากอาหมวยให้กดหนึ่งนะครับ ก็อ่าใครอยากกดก็มากดนะครับ ก็เดี๋ยวจะวาดให้อยู่นะครับ ใจเย็นๆ น้องสันสนีนะครับ อยากได้หน้ากากฟินิกซ์เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ น้องเปาซ่ารู้สึกว่าเจอกันหลายครั้งแล้วนะครับ พี่วาดหน้ากากเจ้าหญิงน้ำแข็ง มีด้วยเหรอ ตึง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 ไม่เคยเห็นนะครับ น้องอันแคสเตอร์นะครับ อยากได้หน้ากากเกอิชา โอ้เอาหน้ากากปลาหมึกด้วย โอ้โห เกือบครบแล้วนะครับ พี่วาดหน้ากากโดรน มีแน่นอนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเอางี้ดีกว่า ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ พี่จะวาดเป็นหน้ากากอีกากับหน้ากากทุเรียนไฟกันนะครับ เพราะว่าเขาใกล้จะสู้กันแล้ว ส่วนหน้ากากอื่นๆเอาไว้โอกาสหน้าเนาะ โอเคไหม โอเคไม่โอเค ก็ยังไม่มีใครตอบนะครับ ต่อไปก็น้องพลอยนะครับ ก็อยากได้หน้ากากโดรนเหมือนกัน น้องลองลองแบล็กอยากได้หน้ากากผัดไทย หน้ากากผัดไทยวาดยากนะครับ รายละเอียดมันยุบยับยุบยับไปหมดเลย อาจจะไม่ได้วาดนะครับ อย่าลืมปีศาจนะ อยากได้ปีศาจอะไรเอ่ย เอาแบบดูแล้วน่ากลัว เอ่มอืมอืมยังไงเนาะน่ากลัว วาดวาดเป็นแต่น่ารักนะครับ วาดน่ากลัวไม่เป็นนะครับ น้องอ่าน้องธนวัฒน์นะครับ ขาประจำของเรานะครับ ถ้าน้องเปลี่ยนรูปเมื่อไหร่พี่จะจำน้องไม่ได้นะครับ ดังนั้นอย่าเปลี่ยนรูปนะครับ ก็ชอบมากนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามมาด้วยดีเสมอมานะครับ ต่อมาน้องซันชาแนลนะครับ วาดนักมวย แปดโมงเช้าพรุ่งนี้ไม่ใช่สิ แปดโมงเช้าวันอังคารนะครับ เจอกันนะครับ นักมวย พี่วาดหน้ากากอีกาดำสิครับ วาดไปแล้วนะครับ ต่อมานะครับ น้องอ่าลืมอ่านนะครับ เมื่อกี้น้องเกอ่านไม่ออกเหมือนเดิมครับ อ่านอะไรเกม่าหรืออะไรสักอย่าง น้องการ์ตูนแฟเฟอร์รี่นะครับ เม้นสอง น้องเอ็นมิเอ็นเอ็นมินะครับ พูดถึงหมูก็หิวเลย เอิมจะกินหน้ากากหมูป่าเหรอครับน้อง น้องประชานะครับ ถามพี่วาดได้ไง พี่เก่งนะครับ <laughs> ล้อเล่น ล้อเล่น อยาก อยากให้พี่สอนวิธีวาดหน้าคนแบบคล้ายๆ แล้วน้องนาตยาบอกว่าให้วาดนุสราให้หน่อย นุสราคือใครครับ พี่ก็งงเหมือนกันนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่านุสราคือใคร ต่อไปก็น้อง พิมพ์ รตาหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ สำหรับน้องๆคนไหนที่พี่อ่านชื่อผิดก็เข้ามาแนะนำได้นะครับ ว่าอ่านยังไงจะถูกนะครับ หนูก็ไม่ชอบเหมือนกัน อ่า อันนี้คือพี่พูดถึงว่าใครแบบเจาะหูเจาะอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ ดูแล้วเป็นทรงแบบ แนวพังๆนะครับ คือหน้ากากหมูป่าแต่งตัวแบบนี้มันก็ดูมีการประดับตกแต่งดี แต่ว่า ถ้าคนไปทำก็ดูไม่ค่อย เป็นมิตรอย่างที่น้องเขาว่าเนาะ ต่อมาน้องเจษฎากรนะครับ อยากได้หน้ากากเทวดามันเป็นยังไงเอ่ย ยังไม่เคยเห็นนะครับ น้อง Channel เอ็ม ซี อยากได้หน้ากากเกอิชานะครับ ก็ยัง ยังไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะได้วาดหรือเปล่า แล้วนี่อะไรเนี่ย หนูเต็มไปหมดเลยลงท้ายด้วยไก่นะครับ น้องฮอตตาโฟนนะครับ เมียพลเอก เออ ไม่อ่านนะครับ คอมเมนต์นี้ขอลบนะครับ คราวหน้าคุยกันดีๆหน่อยได้ไหมครับ คือเห็นน้องมาหลายรอบแล้วก็ โอเคนะครับ อยากให้เป็นมิตรกันนะครับ แต่อันนี้ขอลบเนาะ มันคำไม่ค่อยสุภาพนะครับ ขออนุญาตเนาะ อ่า น้องพิงกี้เม้นแรก อ่า มีคนมาแย้งด้วยนะครับ น้อง เปตองนะ ถ้าอ่านไม่ผิดน้องเปตองนะครับ บอกว่าไม่ใช่เม้นแรก ไม่เป็นไรนะครับ อย่าเสียใจ อย่าทะเลาะกันนะครับ น้องรัชพลนะครับ บอกว่าสวยนะครับ รูปหน้ากากหมูป่า น้องนาตยาหวัดดีครับหวัดดีครับ น้อง Minecraft เจนซาซ่านะครับ นี่ครับ ตัวจริงที่เม้นแรกของหน้ากากหมูป่านะครับ น้องกฤษณี อิ่มหนำนะครับ บอกว่าสวย อันนี้เป็นรูปอะไรเอ่ย จำไม่ได้นะครับ น่าจะเป็นตัวการ์ตูนจากเรื่องเชลเดอร์ เอ้ย ไม่ใช่เชลเดอร์ ชื่ออะไรเนาะ จำไม่ได้ละ อืม ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวนาน ไม่คิดนะครับ <coughs> น้อง เอฟ ซี มินมิ่ง มินนิ่ง นะครับ พี่คะวาดพี่ขวัญได้ไหม นี่ครับ เอาลิงก์พี่ขวัญมาให้ดูแล้วนะครับ อยู่ในคลิปพี่แป้งนะครับ ใครที่ดูพี่แป้งแล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ แต่นี้ลิงก์ของพี่ขวัญนะครับ พี่ครับวาดครบทุกตัวได้ไหม อันนี้ตัวการ์ตูนจากวันพีซนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะทยอยวาดให้นะครับ น้องประชา เอ้ย ปรีชานะครับ บอกว่า creeper มัน ชอบระเบิดใส่เนาะ ใครก็ต้องเคยโดนนะครับ สำหรับคนที่เล่น Minecraft มันมีระเบิดอยู่ในตัวนะครับ ระเบิด ที เอ็น ที น้องเวนิสบอกว่าวาดง่ายมาก อืม ถ้าน้องดูแล้วน้องวาดตามได้ก็ดีมากครับ ยินดีครับ น้องหมิงน้อยอยากได้หน้ากากผีเสื้อสมุทรก็ อืม ไม่แน่ใจนะครับ ยังไม่รู้ว่าจะได้วาดหรือเปล่า เพราะมันใกล้จบซีซั่นแล้วเนาะ น้องสิริพรนะครับ วาดผีให้ดูหน่อยดิ เอาผีอะไรครับ ถ้ายังไงก็มาแนะนำนะครับ ว่าเอาผีอะไร เพราะไม่รู้เหมือนกันว่าจะวาดผีอะไรให้ พี่เอามือบังใครจะมองเห็น คือ อืม พี่ตัดมือไม่ได้เนาะ ไม่ใช่ครับ ก็คือทำไงอ่ะ มือมันอยู่จังหวะเดียวกับกล้อง มันเลยอาจจะมองไม่เห็นบ้างก็อาจลองย้อนคลิปกลับมาดูในส่วนที่ดูไม่ทันแล้วกันนะครับ พี่การ์ดอนเป็นเพื่อนของเลโพซ่าครับ ขอบคุณครับสำหรับข้อมูล น้องวาสนานะครับ ฝากติดตามเราด้วย โอเคนะครับ ใครสนใจก็ลองติดตามน้องวาสนานะครับ เดี๋ยวจะไปกดให้นะครับ น้อง อ่า นายรีวิวทอยนะครับ วาด Mask Singer วาดเต็มเลยครับ ตั้งแต่อีกาดำทุเรียนอะไรไล่มาหลายตัวแล้วครับ สี่ห้า ตัวลองไปตามดูนะครับ น้องสาโรจน์นะครับ เอิ่ม อะไรเนี่ย อ๋อ จาก จากอะไรนะ ตึงหนืดหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ วาดให้หมด ก็ไม่ ไม่มีหนังสือนะครับ อันนี้พอดีกลับบ้านไปยืมของหลานมาดูนะครับ น้อง น้องไนท์เพอิงนะครับ มาหัวเราะแปลว่าโดนพี่แซวไปใช่ปะล่ะ มาหยอกล้อกันได้นะครับ แต่อย่ารุนแรงมาก อย่าใช้คำไม่สุภาพนะครับ น้องไนท์วิจิตรนะครับ บอกว่าเป็นทีมทุเรียน น้องเคนโดปสามทับแปดนะครับ เรียกพี่หรือเรียกน้า เรียกลุง แล้วแต่เลยครับ แล้วแต่ว่าน้อง ถ้าอยู่ปสามก็เรียกน้าก็ได้นะครับ เพราะว่าหลานก็อยู่ปหกกับปสี่นะครับ ตอนนี้ Minecraft นะครับ น้อง Minecraft Gen Caesar อยากได้นักบินอวกาศ โอ้ย เดี๋ยวจะวาดให้นะครับ นักบินอวกาศ น้อง ที เอ็ม เค นะครับ อยากได้ผู้หญิงเหมือนจริง มันยากอยู่นะ คืออาจจะใช้เวลาเยอะนะครับ ยังไม่ใช่ ยังไม่ได้มีจังหวะที่จะวาดรูปที่ใช้เวลานานๆนะครับ น้องปลายนะครับ ทวงปีศาจนะครับ วันนี้เน็ตหมด เติมเน็ตแล้วนี่ เมื่อกี้เห็นคอมเมนต์ข้างบนนะครับ น้องภูมินทีวีนะครับ ให้พี่วาดคิงคองแบบน่ากลัว น่ากลัว คิดว่าน่ากล้วย คิงคองน่ากลัว ส่วนใหญ่ช่องนี้จะวาดแต่ตัวน่ารักนะครับ ตัวน่ากลัวยังไม่ค่อยได้วาดนะครับ น้องไนท์เกมเพย์เอ้ยเพย์เพย์ยิงเกมนะครับ กดมากดกลับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่จำไม่ได้ว่ากดให้แล้วยัง กดแล้วนะครับเนี่ยครับ ติดตามแล้วนะครับ ใครสนใจก็ลองไปกดติดตามน้องเขานะครับ พี่วาดนุสลา คือนุสลาคือใครครับ พี่ยังไม่รู้เลย นึกไม่ออกนะครับ ใครรู้มาแนะนำด้วยนะครับ ว่านุสลาคือใคร สมชายสร้างสุขนะครับ พี่ใช้สีเมจิกอะไร สีเมจิกตาม้านะครับ หรือตาอะไรก็ได้ที่มันเป็นแท่งลายๆเนี่ย ซื้อทั่วไปก็ประมาณแท่งละสิบบาทนะครับ แล้วแต่บางร้านเอามาขายถูกกว่าก็ไม่เป็นไร แต่ว่าที่โลตัสจะเป็นสามแท่งสิบแปดบาท หรืออะไรนี่แหละ ไม่ได้ซื้อนานแล้วจำไม่ได้นะครับ น้องเจนนี่นะครับ วาดอาซึนะกับยุยจัง ก็น่าวาดนะครับ แต่ว่ายังไม่มีเวลาเลยนะครับ ไว้โอกาสหน้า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 นะนะครับ น้องรัชพลนะครับ อยากให้วาดโคนัน เคยมีสอนอยู่นะครับในช่องนี้ ถ้ายังไงเดี๋ยวค่อยไปหาดูเนาะ น้องขวัญใจบอกว่าวาดรูปสวยมาก ขอบคุณครับ น้องวีโวนะครับ พี่วาดภาพผู้นำเที่ยว โอเคครับ เดี๋ยวจะมีวาดให้นะครับ สัก สองสาม วันเนาะ น้องณัฐพงษ์ถนอมจิตนะครับ วาดรูปบ้านให้ดูหน่อย เอาบ้านแบบไหนอะ คือก็ปกติก็จะวาดแบบง่ายๆนะครับ ควรน้องไม่ค่อยจะอันนี้เท่าไหร่ แต่เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะลองวาดให้นะครับ บ้านก็เป็นแบบง่ายๆเนาะ น้องอัมพรอยากได้อาชีพตำรวจก็ อืม วันพุธนะครับ เช้าวันพุธจะมีให้นะครับ หน้ากากตำรวจ หน้ากากอาหมวยก็เดี๋ยวจะมีให้นะครับ น้องสตางค์นะครับ อยากให้สอนวาดผู้พิฆาผู้พิฆาผู้พิพากษานะครับ หนูอยากเป็น โอเคครับ เดี๋ยวจะวาดให้นะครับ เป็นกำลังใจให้น้องได้เป็นผู้พิพากษาทำไมลิ้นพันกันล่ะกับผู้พิพากษาเนี่ย ขอให้น้องได้เป็นผู้พิพากษาหญิงตามตั้งใจด้วยนะครับ ตั้งใจเรียนนะครับ น้องอัมพรบอกเรียกพี่ดีกว่าค่ะ ก็ได้ครับ อยากเรียกพี่ก็เรียกเนาะ น้องซันให้วาดนักมวยนะครับ มีน้องบอมซ่ามาดันให้ด้วยนะครับ มีน้องๆมาบอกว่าเอานักมวยวาดไปแล้วนะครับ แต่เดี๋ยว เดี๋ยวทยอยลงให้เนาะ น้อง พี เค Cash Gaming นะครับ บอกว่าเม้นหนึ่งนะครับ น้อง ไอ เอ็น จี ก็คือน้องอิงใช่ไหม น้องอิง Channel นะครับ หรืออิง ไม่รู้ อ่านไม่ถูก เอาอาชีพสัตวแพทย์ มันต่างจากหมอตรงไหนเอ่ย สัตวแพทย์ ต้องมีหมาอยู่ข้างๆปะ อ่า เดี๋ยวลองวาดให้นะครับ น้องภูลพิสิทธิ์นะครับ บอกว่าแรก โอเคครับ โอเค Sun Channel บอกเอานักมวย นักเอาซูเปอร์แมนนะครับ น้องกรวิทย์นะครับ อยากได้หน้ากากน้ำพริกหมู เฮอคือยังไงอ่ะ น้องกรวิทย์ถามว่าวาดแซนได้ไหม เคยวาดแซนแล้วนะครับ มีน้องอัมพรมาตอบให้นะครับ ต่อมาน้องสศิการนะครับ วาดรูปเจ้าหญิงซินเดอเรลล่า อืม เคยวาดไหมเอ่ย จำไม่ได้นะครับ น้อง เอ็น เอ็น มินะครับ อยากได้ คุราปิก้านะครับ ก็ รอก่อนนะครับ ขอพ้นเทศกาลหน้ากาก ก่อนนะครับ น้องโรริไทยแลนด์นะครับ อยากให้พี่วาดยันเดเระ พี่ยังไม่รู้จักยันเดเระเลยนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ รวมพลคนรักการ์ตูนนะครับ กดติดตามกดกลับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครชอบก็ไปกดติดตามกันเลยนะครับ น้อง พีทล็อกเกอร์นะครับ อยากวาดหน้ากากทุเรียนวาดไปแล้วนะครับ น้องกนกพันธ์นะครับ เปลี่ยนจากพนักงาน เอ็ม เค เป็น แอร์โฮสเตส เดี๋ยวจะมีให้นะครับ เอาไว้โอกาสหน้านะครับ ถ้ายังไม่มีก็มาทวงกันได้เรื่อยๆนะครับ น้องเจซ่า เอช เอช บี นะครับ พี่วาด Assassin ได้ไหม เอือก Assassin คืออะไร คือโจรหรือนักฆ่า จะคือนักฆ่านะครับ จะวาดยังไงดีเอ่ย นึกไม่ออก น้องอะไรเนี่ย ไม่น่ามาถุยเลยเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับ ก็ โพสต์กันขำๆเนาะ แต่บางทีก็ถ้าใช้คำสุภาพหน่อยก็จะถือว่าดีนะครับ น้องรีวิวนายรีวิวทอยนะครับ ก็ ค่อยวาดเป็นเรื่อย ไปเรื่อยๆนะครับ ครับผมขอบคุณครับ ให้วาดพี่การ เค เอ็น เอ็น นะครับ การนิดๆนะครับ ก็มีโอกาสเดี๋ยวจะวาดให้นะครับ สำหรับ น้องการก็พอจะรู้จักดีนะครับ เป็นคนที่นิสัยดีมากนะครับ คนหนึ่ง น้องปลายนะครับ บอกว่าสมน้ำหน้า พี่พีเป็นแฟนพี่ขวัญนะจำเอาไว้ แล้วคือคนไหนอ่ะ เป็นคือลุงคนที่ใช้ชื่อว่าลุงพีหรือเปล่า เขาไปเป็นแฟนกันแล้วเหรอ <coughs> โอเคครับ น้องปายเม้นช้าอีกแล้วครับ คราวนี้แบตหมด ก็ ประจำนะครับ สำหรับน้องปายแบบไม่เคยมาทันนะครับ น้องเลิฟ เค เค วาย ดี บี นะครับ บอกมาถามว่าพี่ถนัดซ้ายเหรอ ใช่ครับ ถนัดซ้ายครับ คนวาดรูปมือซ้ายจะวาดรูปสวยนะครับ ก็หมดแล้วนะครับ น้องบัตเตอร์บัตเตอร์ถามอายุตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ใครอยากรู้อายุก็ไปถามได้ไปดูได้ที่คลิปของวันที่ สิบแปด นะครับ ตอนนี้ก็สำหรับน้องๆนะครับที่ สนใจที่จะหาคลิปอะไรแล้วยังหาไม่เจอนะครับ แนะนำว่าค้นหาว่า วาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ นี่แบบนี้นะครับ พิมพ์ชื่อช่องไป แล้วอยากได้อะไรเอ่ย เมื่อกี้มีใครหาขออะไรแล้ว ยังไม่ได้บ้าง เอาเป็นว่าน้องคนนี้นะครับ ยังไม่เคยเจอหน้ากากอีกาดำนะครับ น้องเกม่านะครับ ก็พิมพ์ไปเลย หน้ากาก อีกา ดำ พอดีพี่พิมพ์ไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็เลย พิมพ์ช้าใช้วิธีตอบคอมเมนต์แบบนี้น่าจะสะดวกกว่านะครับ ให้น้องๆมาตามดูแล้วกันเนาะ ก็พิมพ์ไปเลยนะครับ วาดการ์ตูนกันเถอะ แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่น้องๆหานะครับ หน้ากากอีกาดำ แล้วก็ ค้นหาไป เราก็จะพบว่าพิคาชูมาทำอะไร <laughs> มันติดมาในหน้ากากอีกาดำได้ไง แต่นี่ครับเราจะเห็นว่า มี พบหน้ากากอีกาดำขึ้นมานะครับ ตามด้วยหน้ากากอื่นๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีการค้นหาว่าพี่วาดแล้วยังนะครับ หรือ มีคนถามว่าเอาแซนนะครับ พี่วาดแซนแล้วยังนะครับ นี่เจอแล้วนะครับ แซนจาก จาก Undertale นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เคยวาดไว้สองตัวนะครับ สำหรับแซนจาก Undertale ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการค้นหาคลิปจากช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ ง่ายๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็จบการตอบคอมเมนต์แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้า ใครยัง ไม่ใช่ถ้าใครยังสิก็ ถ้าใครอยากพูดคุยกันก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ในแต่ละคลิปนะครับ เพราะตรงนี้มันจะเรียบเรียงมาหมดเลยว่าวันนี้ใครคอมเมนต์อะไรบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวพี่จะมาตามตอบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณน้องๆที่ติดตามกันนะครับ หลายๆคนเริ่มจำพี่เริ่มจำได้แล้วนะครับ ถ้าใช้รูปที่ มัน รูปเดิมเนาะรูปเดิมแล้วบางรูปแบบมันเออพอจำได้มันก็จะ รู้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ คนที่มาบ่อยๆ และคนที่มาใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ